อั๋นภูวนาถเม้นให้กำลังใจ กันต์ กันตถาวร พร้อมเผยข้อมูลใหม่น่าสนใจ ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนติดตาม และให้ความสนใจอย่างมากมายสำหรับเรื่องราวธุรกิจบริษัทดัง ที่บริหารโดยบอสชื่อดัง รวมไปถึงดาราดังที่มีชื่อเสียง คือกันต์ กันตถาวร แซมยุรนันท์และมินพิชยาวัฒนามนตรี ซึ่งมีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนว่าถูกขายฝันให้มาร่วมลงทุนและสร้างความเสียหายให้กับประชาชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งต่อมากันต์ กันตถาวร หนึ่งดาราที่มีรายชื่อสำคัญ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศยุติบทบาทพิธีกรของตัวเองในทุกรายการ ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ และมีคนดังในวงการบันเทิงหลากหลายคนที่สนิท รวมไปถึงแฟนคลับที่ยังคงรัก ก็ได้ส่งกำลังใจไปให้เจ้าตัวกันอย่างมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือพิธีกรคนดัง อั๋นภูวนาถที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจ พร้อมกับเผยข้อมูลใหม่ที่น่าสนใจ โดยระบุว่านี่เพิ่งได้ข้อมูลมาใหม่ น่าสนใจมากเลย ทำให้เข้าใจขึ้นมากว่าถ้าจะผิดผิดยังไง เพิ่งคุยกับทั้งอัยการ ทนาย ผู้เสียหาย และตัวแทนหน่วยงานที่ตรวจสอบอยู่หลายๆคน มีสองเรื่องที่พอจะจับจ้องได้ แบบเป็นรูปธรรม เดี๋ยวพี่จะโพสต์ชวนคุย เป็นสาระประโยชน์ครับ แต่ยังไม่มีเวลาถ่ายครับ บ่ายนี้จบรายการข่าว แล้วจะพยายามครับ